กินข้าวกินน้ำแล้วตัว ผู้ใดไปถ่ายบัตรมึงบ่
ถ่ายบัตรครับ เพราะว่าถ่ายบัตรพร้อมให้
มึงให้ถ่ายบ่
ถ่าย
อีกตั้งเดือนหนึ่ง
โอ้ 90 มื้อ เขาให้ถ่ายล่วงหน้าได้
เด้
เออ ถ่ายล่วงหน้าได้ 3 เดือนพุ้นน่ะ ทั้งใบขับขี่ รถหมู่นี้ด้วย เฮ็ดล่วงหน้าได้เบิดนะ คันขาดจักเดือนก็เสียค่าปรับ เสียค่าธรรมเนียมจักบาทก็
สาม มื้อนั้นไอ้เสีย 30 บาท ปีกว่าเนาะ
ใบขับขี่
บัตรประชาชน
บัตรประชาชน บัตรประชาชนขาดอยู่
แต่กี้แม่งยังอยู่มื้อหนึ่งบ่ให้ถ่ายเลย ยังหมดอายุยัง
แต่ก่อน แต่ก่อนแม่น
ตั้งแต่บ่ทันมีคอมพิวเตอร์นั่นแหละ
แม่นอยู่ ระบบบันทึกมันยากอยู่ เขียนเอา บันทึกมือ
วะ พอไปนี่ว่าซั่น 3 ปี 4 ปี 6 ปีแบบ ยังไม่ถ่าย <laughs> พอถ่ายบัตรเทื่อน่ะ พอถ่ายบัตรสองสามเทื่อ สองเทื่อนี่ก็
ถ้ายกเสียค่าปรับบ่หลาย
บ่ได้เสียพร้อม
โอ้ เผ็ดว่ะ โอ้ ต้มหมูนี่คืออยู่ ต้มหมูให้มี
โตชัยพจน์ โตดพจนา เห็นบ่
โตดขวัญ
โตดพจนา
ตะกี้มันก็ยังบ่ทัน ก็เดือนบัดนี้เนาะ เดี๋ยวก็ได้ เถียงเอาแหละพอ
แม่นบ่ล่ะ ส่วนมากมีผู้เฒ่าบ้านเฮาไป เขาปากอิหยังกับ ส่วนมากเห็นมีแต่คนปากกึกเบิดนะ
นะ พอเถียง
เข้าไปพวกในอำเภอ บ่เห็นมีผู้ใดเอื้ออ้ายคนน่ะ
พอเถียงเอาแล้ว
ค่อยเข้าไปไว้ตบหมอกตบขาผมเข้าไปเห็นแต่ละคนน่ะ
สั่นงกเราเห็นเจ้าหน้าที่
ทั้งๆ ที่มันบ่มีหยังเลยพวกนี้
มันด่า
เถียงละ
พอ ผู้เฒ่า คนเฒ่าบ้านเฮาไป โอ้ย เก่งขามบารมีเขายัง เก่งแม่งหยังลูกจ้างคือ
มันเป็นหน้าที่ของเขา
แล้วคันคนเว้าเสียงดังเสียงถึงผมดิ
แต่แค่พวกมื้อนี้มันเฮ็ดงาน
เครียด
ให้หลาย เครียด
มันเครียด
เครียด เกิดความเครียด
เออ คันมันเห็นตบหมอบตบขาสั่งงอเข้าไปนี่ เอ้ย เว้าเสียงดังเป้งเป้งคนเห็นนะ
ขู่พร้อม
ส่วนมากเป็นที่พวกพยาบาลเหมือนกัน ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
โอ้ โรงพยาบาลอย่าไปให้มันเลย ฉีดยาตายให้เลย
เออ บ่ได้เอาอยู่เนี่ย
ว่าโรงพยาบาลอยู่ด่านมันให้